สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's day จะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาและรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุโซนร้อนโคนี พายุระดับ สาม บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่หนึ่งนะคะ ลงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันนี้นะคะ พายุโซนร้อนโคนีบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วค่ะ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมแรงค่ะ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปนะคะ ในวันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ และนุ้ยจะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาติชมกันค่ะ และถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งกดได้ตามนี้เลยนะคะ พยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมภาคเหนือตอนบนค่ะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นค่ะ โดยมีฝนบางแห่งบริเวณประเทศไทยตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือนะคะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับร่องมรสุมนะคะ กำลังอ่อนพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ส่งผลทำให้ภาคใต้นะคะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในระยะนี้ค่ะ อันหนึ่งเมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันนี้ พายุโซนร้อนโคนีพายุระดับ สาม ค่ะ บริเวณประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้ว และมีแนวโน้มนะคะจะอ่อนกำลังลงก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ ถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสอาจมีฝนละอองละอองนะคะ ในช่วงบ่ายๆกับค่ำๆค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ท้องฟ้าแจ่มใสอาจมีฝนเป็นละอองละอองเหมือนกันในช่วงบ่ายนะคะ ปริมาณฝนก็ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน อากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะวันนี้สลับกับมีเมฆบางส่วนนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีฝนค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันนี้ก็ไม่มีฝนเช่นเดียวกันนะคะ ภาคกลาง มีอากาศเย็นกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนละอองละอองนะคะ ตอน สิบเอ็ด โมงถึง สี่ โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนก็ไม่ได้มากนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีนะคะ สลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอน สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสามโมงค่ะ ปริมาณฝน ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วน ไม่มีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ฝนตกตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็ตกอีกทีหนึ่งนะคะ ตอน สามทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ สามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ฝนตกตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายโมงค่ะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงบ่ายโมง สามจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต มีฝนตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ยาวไปจนถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สามทุ่มนะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง สองจุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ตอน สามทุ่มนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย